รูปังชีรติ มัจจานัง นามะโคตังจะชีรติ ร่างกายของสัตว์ย่อยยับได้แต่ชื่อและสกุลไม่ย่อยยับ ชีวิตสัตว์ทั้งหลายมาลายสิ้น ย่อมพังพินทั่วแดนไร้แก่นสาร ทำลายลับดับไปไม่สู้นาน ตามเกณฑ์การชีวิตอนิจจา แต่สกุลชื่อชี้ทั้งดีร้ายใช่แตกตายดุจดังเหมือนสังขา ยังดำรงคงอยู่คู่โลกาเหมือนดวงตราชี้เช่นเป็นพยาน พระพิพัฒน์ปริยัตยานุกูลกวีจังหวัดระยองและกวีระดับชาติประพันธ์ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้าน ผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ วันนี้จะเล่าถึงเรื่องของหลวงปู่พิสดู ธัมมจารีแห่งวัดเทพธารทอง วัดเทพธารทองนี้ตั้งอยู่ทางจะไปขึ้นเขาคิชกูฏนะครับอยู่ตำบลพลวง กิ่งอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีท่านเป็นศิษย์ผู้ใหญ่ของท่านพ่อลีธรรมทโรครับ หลวงปู่พิสดูธรรมจารีนี้ ท่านเกิดเมื่อปีกุล วันเสาร์ที่เจ็ดเดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก เกิดที่เกาะกง ตำบลกะปออำเภอกะปอดประเทศเขมร โยมพ่อท่านมีนามว่าลี โยมแม่มีนามว่าเพีย เป็นชาวจีนที่อาศัยอยู่ในประเทศเขมรมีอาชีพจานหนังสือขาย ด้วยเหตุนี้เองทำให้เด็กชายพิสดูสิงหพันธ์หรือว่าเด็กชายโบ๊ะเนี่ย มีนิสัยรักการอ่านการเขียนมีความชำนาญในการอ่านและเขียนภาษาขอมภาษาไทยตั้งแต่เล็กๆเด็กชายโบ๊ะก็มีลักษณะเหมือนกับเด็กชายทั่วๆไปคือมักจะซุกซนเที่ยวเล่นไปทั่วทั้งบนบกและในน้ำชอบเล่นน้ำจนเกือบเสียชีวิตสลายหนแต่ก็ยังโชคดีที่มีชาวบ้านมาช่วยไว้ทัน มีอยู่คราวหนึ่งขณะที่เป็นหัวโจกพาเพื่อนอีกสองคนเดินเล่นอยู่ อยู่ๆมะพร้าวก็หล่นลงมาโดนหัวเด็กชายโบ๊ะที่เดินอยู่ตรงกลางพอดี ทำให้มึนงงไปพักใหญ่แต่ก็โชคดีที่ไม่เป็นอะไร หลวงปู่ท่านบอกว่ามีผลทำให้ท่านมีความจำไม่ดีมาจนทุกวันนี้ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีนิสัยชอบไปวัดชอบอยู่วัด และจากการที่เป็นคนรักการอ่านและการเขียนทำให้เด็กชายโบ๊ะ ชอบช่วยเหลือวัดจะชอบตีฆ้องร้องป่าวประกาศข่าวของวัดให้ชาวบ้านทราบเสมอ ครั้นอายุได้ประมาณ เจ็ดแปด ปี พอรู้ความโยมพ่อโยมแม่ก็ส่งมาอยู่วัดเพื่อให้ท่านได้ศึกษาเล่าเรียน ท่านก็ได้เรียนสวดมนต์เขียนอ่านหนังสือกับพระอาจารย์ลีนะ อันนี้ชื่อท่านเป็นชื่อเดียวกับท่านพ่อลีวัดอโศการามแต่ไม่ใช่นะครับเป็นคนละองค์กันนะอาจารย์ลีองค์นี้ ท่านทำหน้าที่สอนก็ดุมากหากไม่ตั้งใจเรียน หรือว่าตอบข้อถามต่างๆได้ไม่ถูกใจก็จะใช้หวายตีซึ่งเจ็บมากแต่ท่านก็ไม่ได้ย่อท้อแต่อย่างใด หากยังภาคเพียรเรียนมาจนได้วิชาทั้งทางด้านการสวดมนต์และการปฏิบัติภาวนาวิปัสสนากรรมฐานเบื้องต้น มีความรู้ความชำนาญจนในบางครั้งหากพระที่สอนไม่สามารถจะสอนได้ในวันนั้น ท่านก็จะสอนเด็กคนอื่นๆแทน ต่อมาเมื่อประมาณปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ขณะนั้นท่านอายุได้ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ปี เป็นช่วงสงครามโลกครั้งที่สองและสงครามอินโดจีน ซึ่งโยมพ่อและโยมแม่ได้เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้แล้ว ท่านก็ได้บวชเป็นสามเณรที่วัดเกาะบ่อคงคาราม โดยมีพระครูบัวตูมรัตนสาครเป็นพระอุปัชฌาย์ บวชเป็นเณรได้เพียงห้าวันก็ต้องอพยพหนีสงครามมาอยู่ที่เมืองไทย โดยหนีมาทางน้ำ แจวเรือมากับหลานแล้วก็น้องชายรวมทั้งพระสงฆ์รูปอื่นๆหลบหนีออกมา เมื่อมาถึงเมืองไทยก็แวะอยู่ที่เขาวงก่อน ต่อมาจึงได้มาอยู่ที่วัดคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด ขณะที่อยู่ที่วัดคลองใหญ่นี้เองท่านได้เริ่มเรียนเวทมนต์คาถาต่างๆเช่นคาถาโคมแก้ว คาถาเจริญคุณและคาถาลายลักษณ์ รวมถึงวัดปฏิบัติเบ็ดเตล็ดต่างๆโดยมีพระครูบัวตูมรัตนสาครเป็นผู้ถ่ายทอดให้วันละคำสองคำ ท่านก็ได้จดจำร่ำเรียนมา และเนื่องจากการที่ท่านมีนิสัยรักการอ่านการเขียน มีความจำแม่นท่องเก่งมาตั้งแต่เมื่อครั้ง ยังอาศัยอยู่กับโยมพ่อและโยมแม่รวมทั้งการที่ท่านได้อาศัยอยู่วัดตั้งแต่เล็ก ทำให้ท่านมีความชำนาญเชี่ยวชาญในความรู้ต่างๆท่านอาศัยอยู่ที่วัดคลองใหญ่ได้ประมาณสามเดือนก็เริ่มออกธุดงค์ ธุดงค์ครั้งแรกมาทางป่าแถบเทือกเขาบรรทัดจังหวัดตราด ขณะที่ท่านเดินธุดงค์อยู่บริเวณแหลมตะก้อจังหวัดตราด ได้เดินผ่านบ้านที่กำลังนวดข้าวท่านก็แวะพักในบริเวณนั้น ท่านหลับแล้วก็ฝันไปว่ามียักษ์แปลงร่างเป็นพญานกแร้งปากแหลมตัวใหญ่เข้ามาจะทำร้าย ก็ได้ต่อสู้ตีกันพลวันและท่านได้อธิษฐานว่า แม้ว่าข้าพเจ้าจะได้อยู่รับใช้ในบวรพุทธศาสนาตลอดไป ก็ขอให้ได้ชัยชนะแก่พญานกนี้เถิด ในที่สุดท่านก็ได้รับชัยชนะและจากนิมิตนี้เองทำให้ท่านมีความมั่นใจว่า ท่านสามารถอยู่ในร่มกาสาวพัสแห่งพระบรมศาสดาได้ตลอดไป เพราะสามารถต่อสู้กับอธรรมและกิเลสอย่างเช่นพญานกแร้งได้ ดังจิตอธิษฐานทีเดียว ท่านออกเดินธุดงค์อยู่องค์เดียวเรื่อยมา จนถึงชายเขาก็ได้มาเจอพระสายธรรมยุทธ์ ของวัดคีรีวิหาร หลวงปู่ได้เห็นข้อวัดปฏิบัติของพระวัดนี้แปลกออกไปจากที่หลวงปู่ปฏิบัติอยู่ ก็ทำให้นึกขำหัวเราะกับข้อวัดแปลกๆของพระเหล่านี้ แต่ในที่สุดท่านก็ได้ขอบวชเป็นธรรมยุทธ์อาจจะเป็นบุญบารมีของหลวงปู่ที่ ได้มาพบวัดนี้เพราะว่ามีผลทำให้หลวงปู่ได้มาเป็นพระสายธรรมยุทธ์จนกระทั่งถึงปัจจุบัน เมื่อท่านมีอายุครบบวชประมาณปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ซึ่งขณะนั้นท่านได้พำนักอยู่ที่วัดเขาแก้วท่านเจ้าคุณวินัยบัณฑิตเจ้าคณะจังหวัดตราด ก็ทำหนังสือส่งตัวฝากมายังหลวงพ่อลีธรรมทโร ท่านพ่อลีแห่งวัดอโศการามขณะนั้นท่านดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดป่าคลองกุ้งจังหวัดจันทบุรี พร้อมกับเณรอีกสองรูปท่านพ่อลีก็จัดการบวชให้ณวัดจันทนาราม โดยมีท่านพ่อลีเป็นพระกรรมวาจาหลังจากบวชแล้ว ท่านก็มาจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าคลองกุ้งอยู่ปรนนิบัติรับใช้ศึกษาพระธรรมพระวินัยกับท่านพ่อลี จนซึมซับสามารถเจริญรอยตามรักษาวัดปฏิบัติและปฏิปทาของท่านพ่อลีได้อย่างไม่ผิดเพี้ยน หลวงปู่ได้เล่าให้ฟังอยู่ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งท่านพ่อลีได้รับนิมนต์ไปที่หนองบัว ท่านพ่อลีและลูกศิษย์อื่นๆก็ได้เดินทางไปบ้านเจ้าภาพแล้ว แต่ว่าหลวงปู่เดินทางตามไปทีหลังโดยไปทางน้ำสะพายบาตรไปสองลูก เป็นของครูบาเฟื่องลูกหนึ่ง แต่คนบนเรือมากไป เรือรับน้ำหนักไม่ไหวเรือก็เลยล่มหลวงพ่อจมลงน้ำพร้อมบาตรทั้งสองลูก แต่ด้วยความที่เป็นสิงห์น้ำมาตั้งแต่เด็ก บวกกับความโชคดีของหลวงพ่อ ตีรังกาไม่รู้ท่าไหนขึ้นฝั่งมาได้พร้อมบาตรทั้งสองก็ยังอยู่ครบ พอขึ้นฝั่งได้ก็ก้มหน้าให้น้ำออกจากปากออกจากจมูกแล้วก็เดินทางมุ่งหน้าไปยังหนองบัวต่อทันทีพอไปถึงบ้านงานจีวรก็แห้งพอดีขึ้นสวดได้เลย จากลักษณะนิสัยที่ชอบอยู่คนเดียวรักธรรมชาติรักป่า ทำให้หลวงปู่ชอบออกเดินธุดงค์ ท่านจะเข้าเข้าออกออกป่าอยู่เป็นประจำเสมอพอถึงหน้าฝนก็จะกลับมาอยู่วัดกับท่านพ่อลีเมื่อถึงหน้าแล้งก็จะออกเดินธุดงค์อีกเป็นอย่างนี้เสมอหรือในบางครั้งก็ไม่กลับวัดเลยอยู่ป่าตลอด มีอยู่ครั้งหนึ่งท่านได้หนีท่านพ่อลีออกธุดงค์ไปถึงเกาะหมาก ครั้นกลับมานึกว่าท่านพ่อลีจะดุแต่ท่านกลับไม่ดุว่าอะไรกลับบอกว่าอืมดีสงบดีอยู่คนเดียวสบายดีซะอีก นอกจากนี้แล้วหลวงปู่ท่านยังได้ออกเดินธุดงค์ไปในที่ต่างๆแทบทุกภาค เช่นที่โป่งแรดที่เขาสะบาปท่านเดินอยู่สี่รอบซึ่งรอบหนึ่งใช้เวลาเดินถึงสองวัน ท่านได้เดินธุดงค์ลงไปทางใต้ถึงเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์กระบี่สงขลา แล้วก็แวะพักอยู่ที่สงขลาประมาณสี่เดือน ส่วนทางตะวันตกท่านไปถึงราชบุรี ทางภาคกลางท่านก็ได้ธุดงค์มาเรื่อย ชาวภาคกลางนิยมทำบุญกับพระธุดงค์มาก มีคนมานิมนต์ท่านตลอดและที่จังหวัดฉะเชิงเทราและแถบลุ่มน้ำบางประกงนี่เองที่ท่านมีความประทับใจที่สุดที่ชาวบ้านให้การต้อนรับท่านเป็นอย่างดีอย่างจริงใจ โดยที่ไม่ได้หวาดระแวงหรือว่าท่านจะมาหลอกลวง มีอยู่ครั้งหนึ่งหลวงปู่พิสดูได้รับคำสั่งให้มาช่วยดูแลวัดเจดีย์หลวง อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ ก่อนหน้าที่ท่านจะเดินทางขณะที่พักอยู่ที่วัดไทรงาม ในเวลาบ่ายท่านพ่อลีได้มาเข้าฝันว่าที่เชียงใหม่อันตรายจะไม่ให้ไป แต่ด้วยภารกิจที่ท่านได้รับคำสั่งมาทำให้ท่านต้องเดินทางไป และที่นี่เองที่ทำให้ท่านเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดตามความฝัน เพราะต้องผจญกับแม่เสือสาว แม่เสือสาวคนนี้เป็นสาวชาวลื้อเป็นชาวบ้านแถวนั้นมีรูปร่างหน้าตาสวยสดงดงามมากพร้อมทั้งเป็นคนใจบุญสุนทานรวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจมาก หลวงปู่มาเป็นพระอาคันตุกะอยู่ที่นี่ได้เพียงหนึ่งปีก็ต้องรีบหนีออกมา เพราะเห็นว่าถ้าขืนอยู่ต่อไปคงไม่รอดแม่เสือสาวแน่ๆจากการที่ท่านชอบออกธุดงค์และชอบอยู่กับป่าและธรรมชาติมากกว่าอยู่วัดนี่เอง ทำให้ท่านต้องประสบกับเหตุการณ์ต่างๆมากมาย บางครั้งเคยจบเจ็บป่วยจนถึงกับเอาชีวิตไม่รอด มีอยู่ครั้งหนึ่งท่านเป็นคางทูมได้รับความเจ็บปวดทรมานมาก ท่านก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยเอาน้ำมาต้มให้ร้อนแล้วรมควันในที่สุดคางทูมก็หายไปเองท่านต้องคิดหาวิธีรักษาเอาเองตามแต่จะคิดได้ มีการใช้สมุนไพรบ้างใช้ธรรมโอสถบ้าง แยกส่วนแบ่งส่วนพิจารณาแยกกายใจที่อาศัยกันอยู่ โดยต้องรู้ว่ามันต่างกันหรือว่าไม่เหมือนกันอยู่ด้วยกันแต่ไม่เหมือนกันมันต่างกัน ไม่รู้ไม่ยุ่งกันถ้ามาคบกันมันก็ยุ่งใจ เรารู้เราไม่คบกันใจเราไม่ยุ่งธรรมโอสถข่มเวทนาอยู่เหนือเวทนาอยู่เหนือกายรู้กายกายจะทำอะไรเราไม่ได้สติเป็นอาหารใจลมหายใจเป็นอาหารกาย ถ้าเรามีอาหารทั้งกายและใจเราก็จะรอดตัว หลวงปู่เข้าเข้าออกออกระหว่างป่ากับวัด รับใช้ท่านพ่อลีอยู่หลายปี จนกระทั่งปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ดก็ได้มาอยู่ที่วัดเขาสุกิมพำนักอยู่กับท่านอาจารย์สมชาย พำนักอยู่ได้ระยะหนึ่งทางวัดเขาสุกิมก็ส่งท่านไปดูแลวัดเนินดินแดง ซึ่งขณะนั้นไม่มีพระจำวัดอยู่ท่านได้พำนักอยู่ที่นี่จนกระทั่งปลายปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด รวมเป็นเวลาได้ประมาณสิบเอ็ดเดือนซึ่งในระหว่างนี้เองท่านอาจารย์สมชายก็ได้ทำนายว่า หลวงปู่จะสิ้นในผ้าเหลือง ก่อนที่หลวงปู่จะได้มาอยู่ที่วัดเทพธารทองนี้หลวงปู่ได้ไปเยี่ยมแล้วก็พำนักอยู่ที่วัดเขาน้อย และคืนก่อนหน้าที่จะกลับไปที่วัดป่าคลองกุ้งก็ได้ฝันว่ามีคนนำมีดด้ามทอง เป็นมีดสปาต้าด้ามทองแบบสั้นสวยงามมากมาให้ วันรุ่งขึ้นก็เดินทางกลับจากเขาน้อยมาที่วัด ยังไม่ทันได้เข้าพักก็ได้รับคำสั่งให้มาที่วัดเทพธารทอง วัดเทพธารทองนี้เดิมเป็นป่าธรรมชาติเป็นดงเสือดงช้างมีไก่ป่ามีกวางอาศัยอยู่ เมื่อประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ เจ้าของที่ดินคือคุณหมอปฐมหอมหวน ได้บริจาคที่ดินเพื่อสร้างวัดเป็นจำนวนสิบไร่ ซึ่งชื่อวัดเทพธารทองนี้ได้มาจากคำว่าเทพอันนี้มาจากชื่อของหลวงพ่อแก่ พระอุปัชฌาย์วัดจันทนาราม ส่วนคำว่าทานมาจากลำธารที่ไหลผ่านวัด ส่วนทองก็มาจากคุณทองใหญ่ตั้งชื่อไว้ให้เป็นอนุสรณ์ แก่เจ้าของที่ดินเดิมที่ขายที่ดินให้แก่คุณหมอปฐมหอมหวนพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด ปลายปี หลวงปู่ได้มาอยู่ที่วัดเทพธารทองครั้งแรกที่มา ก็มีศาลาที่หลวงปู่อาศัยอยู่ปัจจุบันนี้ก่อนแล้ว ตอนเข้ามาอยู่วัดใหม่ๆยังมีไก่ป่าและกวางมาวนเวียนอยู่ในวัดบ้าง ในบางครั้งชาวบ้านก็ได้นำหมูป่ามาต้มแกงถวายเกือบทุกวัน แต่พอมีวัดชาวบ้านก็ตามมาอาศัยอยู่บริเวณใกล้เคียงทำให้สัตว์พวกนี้หายไปหมด หลวงปู่ต้องผจญกับสิ่งที่ทั้งมองเห็นและมองไม่เห็น มีชาวบ้านบางคนเห็นว่าเป็นพระองค์เดียวมาอยู่ก็เอาปืนมา หมายจะมาขู่ มาชักเข้าชักออกหวังจะให้กลัว เพราะถ้าหลวงปู่กลัวก็จะได้ย้ายไปที่อื่นเขาก็จะได้นำที่ดินนี้มาใช้ประโยชน์เสียเอง แต่หลวงปู่ก็ไม่ยุ่งด้วยในที่สุดก็เลิกราไปเอง นอกจากนี้ในบางครั้งยังมีผู้ก่อการร้ายเข้ามากวนพากันมากินเหล้าในวัดมาข่มขู่หวังจะให้กลัวเช่นกัน แต่หลวงปู่ก็ไม่กลัว นอกจากพวกคนเกเรเหล่านี้แล้วหลวงปู่ยังต้องต่อสู้กับสิ่งที่มองไม่เห็นด้วย เนื่องจากที่ดินบริเวณนี้เป็นป่ามาก่อนผีดุมาก ใครมาอยู่ก็อยู่ไม่ได้แต่หลวงปู่มั่นใจว่าอยู่ได้เพราะหลวง หลวงปู่นี่มีมีดด้ามทองในฝันเล่มนั้นเอาไว้ต่อสู้ ซึ่งก็ต่อสู้ได้จริงๆจึงอยู่ได้ นอกจากสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็ยังมีสิ่งที่ดีๆอัศจรรย์เกิดขึ้นมากมายเช่นกัน หลวงปู่รักษาการเจ้าวาดในพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นานหนึ่งปี ก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสวัดเทพธารทอง เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้า ร้อยยี่สิบสอง วัดเทพธารทองนี้เป็นวัดในสายธรรมยุตตั้งอยู่ที่เลขที่หกบ้านตะเคียนทอง หมู่หกตำบลพลวงกิ่งอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรี ขณะนี้วัดมีเนื้อที่ทั้งสิ้นประมาณยี่สิบแปดไร่ ทำเลที่ตั้งอยู่ข้างเนินเขามีลำธารไหลตัดผ่านวัด รอบๆเป็นสวนผลไม้และป่าทั่วไป หลวงปู่ท่านพยายามที่จะดำรงสภาพความเป็นธรรมชาติให้มากที่สุด มีต้นไม้ใหญ่น้อยขึ้นเต็มวัดทั้งไม้ยืนต้นและไม้ผล ในเรื่องของไม้ผลนี่เองท่านหลวงปู่ได้เล่าให้ฟังว่าที่นี่มีต้นกระท้อนร้อยปีใครได้กินกระท้อนวัดเทพแล้วจะมีอายุยืน นอกจากนี้ก็ยังมีต้นขนุนและต้นมะพร้าวที่หลวงปู่นึกอยากจะฉันคราวใด ลูกขนุนลูกมะพร้าวก็จะหล่นลงมาให้ฉันทุกที สำหรับสิ่งปลูกสร้างที่เป็นเครื่องหมายของความเจริญความร่ำรวยและศรัทธาของลูกศิษย์ลูกหาของวัดแทบจะไม่มีให้เห็นเลย นอกเสียจากกุฏิหลังเดิมของหลวงพ่อ วิหารธรรมกุฏิพำนักสงฆ์ สองสามหลังเจดีย์เปิดแล้วก็โรงทานอีกหนึ่งหลังเท่านั้นเอง หลวงปู่เป็นพระนักปฏิบัติที่ไม่ยินดีในลาภยศสรรเสริญหรือว่าปัจจัยอะไร หลวงปู่ก็คือหลวงปู่หลวงปู่คือป่าคือธรรมชาติหลวงปู่คือลมหายใจ หลวงปู่คือธรรมะ หลวงปู่ฉันมื้อเดียวหลวงปู่อยู่กับมดอยู่กับสุนัขอยู่กับแมว เท่านี้หลวงปู่ก็สุขสำหรับสมณเพศอย่างท่านแล้ว สำหรับคติธรรมและข้อคิดจากหลวงปู่พิสดู ท่านชอบอ่านหนังสือและนำมาสั่งสอนคนที่มาวัดเสมอไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่ ท่านจะท่องได้อย่างถูกต้องแม่นยำเสมอ เชิญรับมัทุรสพระธรรมรัตน์ใช้บำบัดวุ่นวายสบายหนา ทำให้ใจใสสุขไม่ทุกนาได้เวลาแล้วก็เชิญอย่าเมินเลย เกิดแก่เจ็บตายของใครเล่า เป็นของเราเพราะมันสามตัณหา แห่งฉิมพลีไตรลักษณ์แห่งอันศักดา ต้องเข็นฆ่าฟาดฟันให้บรรลัย มัจจุราชนายเราเอาไปแน่ ต่างก็แก่เร็วช้าอย่าสงสัย คืนและวันพลันดับลับลงไปเราก็ใกล้ป่าช้ามาทุกวัน รู้ว่าไฟแล้วทำไมไปจับเล่น มันไม่เย็นเลยหนาหน้าบัดสี ครั้นถูกไฟไหม้เผาเข้าทุกทีเศร้าโศกีก็สุดช้ำระกำสวง ก่อนจะสุขก็ต้องทุกข์ลงทุนก่อน ค่อยๆผ่อนทีละน้อยค่อยผสม จะเป็นพระก็ต้องละกามารมณ์จะเป็นพรหมก็ต้องเพียรเรียนทำฌาน เราจะต้องพลัดพรากจากของรักไม่ย้ายยักมั่นคงอย่าสงสัย มันรู้ตัวเสมออย่าเผลอใจถึงคราวไปแล้วก็ไปในตามกาล ใครมีปากอยากพูดก็พูดไป เรื่องอะไรก็ช่างอย่าฟังขานเราอย่าต่อก่อก้าวให้ร้าวรานความรำคาญก็จะหายสบายใจ จะปลูกผักมันตักวารีรสจะปรากฏดอกใบสมใจหวัง พวกอิ่มก่อนดูละครที่ท้ายวังอิ่มทีหลังล้างจานน้ำตาย้อย ไม่ขัดโลกไม่ขวางธรรมโลกไม่ช้ำธรรมไม่เสีย อประมาทปราชชมนิยมนักว่าเป็นมรรคลัยอันใหญ่หลวง ให้ประชาสาธุชนคนทั้งปวงพ้นจากบ่วงตัณหาสิ้นราคี สารพัดที่จะรู้เป็นครูเขาตัวของเราแล้วทำไมไม่สั่งสอนปล่อยยุ่งนุงนางไม่สังวรควรผันผ่อนอย่าให้ยุ่งนุงนางนัก ปล่อยให้ยุ่งแล้วมันแย่มันแก้ยาก ยิ่งยุ่งมากก็ยิ่งแย่แก้ไม่ไหว อย่าให้ยุ่งนุงนางจะหนักใจ อย่าปล่อยไว้ให้แย่แก้ไม่ทัน อันศาลาใหญ่โตระโหฐานมีเสาทานหลายต้นจึงทนไหว เกิดเป็นคนอยู่เดียวก็เปลี่ยวใจต้องอาศัยพวกพ้องพี่น้องนา จะหาใครเหมาะใจที่ไหนเล่าตัวของเรายังไม่เหมาะกับใจหนา อนิจจังทุกขังอนัตตารู้ล่วงหน้าเสียก่อนไม่ร้อนใจ พ่อไม่แก่แม่ไม่ตายหรือหมายพึ่ง เฟืองสลึงแบกหามไปตามเข็น ไม่ใช่พระก็จะคอยให้ประเคนจะเล็งเห็นน้ำกับฟ้าภวาผวัง มงคลควรนึกเตือนให้เราตรึกศึกษาเหตุผล ให้รู้ชั่วดีเฉลิมศรีมงคลให้รักษาตนพ้นจากทุกภัย ชวนให้เราเพียรหลีกทางวนเวียนยากจนเข็นใจ ให้เราทำชอบรอบคอบทั่วไปให้สุขสมผ่องใสพร้อมทรัพย์บริบูรณ์ ชวนให้เราชื่นแย้มยิ้มระรื่นรักวงตระกูล ให้เรารักชาติรักศาสนากูลรักมหากษัตริย์ เราควรเชื่อถือมีความซื่อสัตย์เป็นคุณสมบัติเพียรฝึกฝนตนให้พ้นข้อขัด เพื่อเกื้อกูลหมู่สัตว์ปฏิบัติบูชาเราควรพินิจเร่งใช้ความคิดทำจิตให้กล้า ไม่ยอมจนใจในการนานาดวงวาสนาพาเราเจริญ เราต้องอดทนให้สมเป็นคนที่ชนสรรเสริญไม่ยอมอ่อนแอแม้ยากมากเกินจัดหาทางเดินเพียรทำร่ำไป เราต้องศึกษา ชำระด้วยความมั่นใจทำเป็นศีลทานสมานมิตรไว้ทำจิตใจให้ผ่องใสพร้อมพา แม้เราจะตายไม่ต้องอับอายแก่เทวดา เพราะเราทำชอบบอกเพื่อนทราบ สั่งสอนวงศาให้พาเจริญ ให้ระลึกตรึกเทินประโยชน์สามงามเอ่ย รักดีจงหนีชั่วอย่าปล่อยตัวจงเดินไปรักมิตรถนอมใจอย่าให้มีราคีเคือง รักชื่อต้องไว้ชื่ออย่าปล่อยชื่อลือทั่วเมือง รักของกลัวหมดเปลืองอย่าทิ้งไว้ใกล้ตาคน รักสัตว์สงวนสัตว์อย่าปล่อยสัตว์จากกมลรักตัวกลัวยากจนอย่าริเป็นเช่นนักเลง รักกันต้องเชื่อกันอย่าดึงดันรู้จักเกรงรักสนุกควรร้องเพลงอย่าร้องไห้เห็นไม่ดี คนไม่ฟังอย่าสอนบอนอย่าบอก น้ำนิดนิดยังกระชอกออกนอกไหชั่วหรือดีหมอดูอยู่ที่ใจ ไม่ใกล้ไม่ไกลหมอดูอยู่ที่ตา เอาพิมเสนแลกเกลือก็เหลือคิดเอาพระขันกฤษแลกพระควรค่าหรือเอาหลังมือพลิกมาเป็นหน้ามือโลกเขาถือความจริงเป็นมิ่งเมือง สัตว์สี่เท้าก้าวย่างยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังมีพลั้งบ้างไฉนถ้าหินดีเหล็กดีตีเป็นไฟไม้ต่อไม้หมั่นสียังมีเพลิง สมัยใดทำใจให้ผ่องแผ้วเหมือนได้แก้วมีค่าเป็นราศีเวลาใดทำใจให้ราคีเหมือนมณีแตกหมดลดราคา สมัยใดทำใจให้ผุดผ่องจะหมดหมองราคินสิ้นทั้งหลาย จะพบสุขสดใสใจสบายอภิปรายคงไม่ขัดปัจจตัง มีกายอย่าได้หมายว่ามีสุขกลับมีทุกข์มากมายหลายสถานจะหาสุขที่กายจนวายปราณคงไม่ผ่านพบแท้เป็นแน่นอน โอ้กายของเรามันเน่าแน่ ต้องมีแปรเปลี่ยนผันหันไฉนให้รู้ตัวอยู่เสมออย่าเผลอใจสิ่งใดๆควรทำรีบทำเอ่ย ลงบันไดสามขั้นโบราณว่าให้คับหน้าตรึงหลังตั้งละห้อยอย่าดูถูกคนทำว่าทำน้อยจำนวนร้อยหลายหนึ่งให้ตรึงตรอง กลัวไว้หน้ากล้าไว้หลังระวังทัน ถ้าพุทโธเกิดแล้วไม่มีดับเอาอะไรมาทับก็ไม่ได้รู้แจ้งโลกภายนอกและภายใน นั่งยืนเดินนอนได้ใจพุทโธ เรื่องอะไรก็ช่างอย่าฟังขาน เราอย่าต่อก่อก้าวให้ร้าวรานความรำคาญก็จะหายสบายใจ อยู่ตามกาลไปตามกาล เราทั้งหลายถึงแล้วซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นี้เป็นสรณะ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นี้เป็นศาสดาของเราทั้งหลาย พวกเราทั้งหลายย่อมเข้าใจธรรมะของผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นี้ พวกเราทั้งหลายตั้งใจบูชาซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นี้ พร้อมทั้งพระธรรมพร้อมทั้งพระสงฆ์ ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ การบูชาพระพุทธเจ้าเป็นเหตุให้มาถึงซึ่งเดชานุภาพที่ยิ่งใหญ่ การบูชาพระธรรมเจ้าเป็นเหตุให้มาถึงซึ่งสติปัญญาอันยิ่งใหญ่ การบูชาพระสงฆ์เจ้าเป็นเหตุให้มาถึงซึ่งโภคทรัพย์สมบัติอันยิ่งใหญ่ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเป็นอรหันต์ตรัสรู้ถูกถ้วนแล้ว ข้าพเจ้าอภิวาทกราบไหว้พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ตรัสรู้แล้วด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี ข้าพเจ้าอภิวาทกราบไหว้พระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยกายและวาจาใจขอพระพุทธเจ้าจงทรงรับไว้พุทธังวันทามิ พระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ข้าพเจ้านมัสการกราบไหว้พระธรรมนั้นด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีข้าพเจ้าอภิวาทกราบไหว้พระธรรมด้วยกายและวาจาใจ หากข้าพเจ้าได้ปฏิบัติพลาดพลั้งในพระธรรมด้วยกายหรือวาจาใจ ขอพระธรรมจงละโทษนั้นเพื่อจะได้ระวังต่อไปในพระธรรม สังฆังวันทามิพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้ว ข้าพเจ้าขอนอบน้อมกราบไหว้พระสงฆ์นั้นด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีหากข้าพเจ้าได้ปฏิบัติพลาดพลั้งในพระสงฆ์ด้วยกายหรือวาจาใจ ขอพระสงฆ์จงทรงระงับซึ่งโทษนั้นเพื่อจะระวังต่อไปในพระสงฆ์ สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุอเวราโหนตุอภยาปัชชาโหนตุอนีคาโหนตุสุขีอัตตานังปริหรันตุ สัตว์ทั้งหลายทั้งสิ้นทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย จงมีแต่ความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด พุทธังบุญญังพลังไมหัง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวง จงได้รับกุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้บำเพ็ญด้วยกายวาจาใจณสถานที่นี้ณบัดนี้ทุกถ้วนหน้าเถิดเทิน ถ้าพุทโธเกิดแล้วไม่มีดับเอาอะไรมาทับก็ไม่ได้รู้แจ้งโลกภายนอกและภายในนั่งยืนเดินนอนได้ใจพุทโธ